คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 11732/2557 ระหว่างพนักงานอัยการคดีศาลแขวงลำปางโจทก์นายสุทธิพันธ์รัตนรังสรรค์โจทก์ร่วมบริษัท GBC Group จำกัดกับพวกจำเลย ในการพิจารณาคดีของศาลในคดีอาญาว่ามีการกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ ต้องเป็นไปตามคำบรรยายฟ้องที่บรรยายถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยกระทำผิด บทกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดและบทกฎหมายที่โจทก์ประสงค์ขอให้ลงโทษ คดีนี้โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายความอาญามาตรา 341 ซึ่งตามมาตรา 348 บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัว โจทก์จึงไม่อาจฎีกาว่าทรัพย์ที่สูญเสียไปจากการกระทำความผิดเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน จึงไม่เป็นความผิดอันยอมความเพื่อให้ผิดแผกไปจากฟ้องได้ โจทก์ร่วมเป็นเพียงกรรมการตรวจรับงานจ้างของเทศบาลนครลำปางผู้เสียหายที่หนึ่ง ซึ่งมิใช่ผู้แทนของนิติบุคคลผู้เสียหายที่หนึ่งย่อมไม่มีอำนาจร้องทุกข์แทนผู้เสียหายที่หนึ่ง การที่นายกเทศมนตรีนครลำปางผู้แทนนิติบุคคลผู้เสียหายที่หนึ่ง ไม่แจ้งความร้องทุกข์เพราะมีส่วนร่วมกระทำผิดกับจำเลยทั้งสองนั้นมิใช่เหตุที่จะยกขึ้นอ้างเพื่อยกเว้น บทบัญญัติในเรื่องผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายได้หากการไม่ร้องทุกข์ของนายกเทศมนตรีนครลำปางก่อให้เกิด ได้ความเสียหายหรือผู้แทนนิติบุคคลผู้เสียหายที่หนึ่งมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอย่างใด ก็ชอบที่จะดำเนินคดีจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้แทนนิติบุคคลเป็นอีกส่วนหนึ่ง ดังนี้ เมื่อนายกเทศมนตรีนครลำปางผู้แทนผู้เสียหายที่หนึ่งมิได้ร้องทุกข์ดังนี้ก็ต้องถือว่าไม่มีการสอบสวนโดยชอบด้วยกฎหมายและต้องห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาล โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 83 มาตรา 91 มาตรา 326 มาตรา 341 และให้จำเลยทั้งสองร่วมกันคืนเงินจำนวน 10 ล้านบาทที่ฉ้อโกงไปแก่ผู้เสียหายที่หนึ่ง จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณาผู้เสียหายที่สองยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้เสียหายที่สองเป็นโจทก์ร่วมเฉพาะในความผิดฐานหมิ่นประมาท และยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้น โจทก์ร่วมขอถอนคำร้องทุกข์ความผิดฐานหมิ่นประมาทศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ จำหน่ายคดีเฉพาะความผิดฐานหมิ่นประมาทออกจากสารบบความ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์และโจทก์ร่วมอุทธรณ์โดยอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงภาค 5 ซึ่งได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดรับรองให้โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษายืน โจทก์ฎีกาโดยอัยการสูงสุดรับรองให้ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงได้ความตามรายงานกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้น ลงวันที่ 24 กันยายน 2555 ว่าในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้น นายนิมิตนายกเทศมนตรีนครลำปางแถลงว่าผู้เสียหายที่ 1 ไม่ได้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีจำเลยทั้งสองโจทก์แถลงว่าโจทก์ร่วมซึ่งเป็นกรรมการตรวจรับงานจ้างตามสัญญา ที่เป็นเหตุให้มีการกระทำความผิดเป็นผู้ร้องทุกข์คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งงดสืบพยานแล้วพิพากษายกฟ้อง โดยวินิจฉัยว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ข้อแรกว่า ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงตามฟ้องเป็นความผิดต่อส่วนตัวหรือไม่โจทก์ฎีกาว่าการกระทำของจำเลยทั้งสองเป็น การกระทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของแผ่นดินซึ่งอยู่ในครอบครองของผู้เสียหายที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐจึงไม่เป็นความผิดต่อส่วนตัวที่จะต้องมีการร้องทุกข์นั้นเห็นว่าในการพิจารณา คดีของศาลในคดีอาญาว่ามีการกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่นั้นต้องเป็นไปตามคำบรรยายฟ้องถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยกระทำความผิดมาตราในกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดและโจทก์ประสงค์ขอให้ลงโทษการที่โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองโดยบรรยายฟ้องว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันกระทำความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ซึ่งตามมาตรา 348 บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัวโจทก์จึงไม่อาจยกเหตุที่ทรัพย์สินที่สูญเสียไปจากการกระทำความผิดเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินขึ้นบังคับให้ผิดแผกไปจากที่กฎหมายบัญญัติ อยู่ไว้ดังกล่าวข้างต้นฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต่อไปว่าคดีมีการร้องทุกข์โดยชอบและโจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่โจทก์ฎีกาว่าการที่นายกเทศมนตรีนครลำปางซึ่งเป็นผู้แทนนิติบุคคลไม่ร้องทุกข์เพราะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอันถือได้ว่ามีประโยชน์ได้เสียขัดแย้งกับนิติบุคคลและโจทก์ร่วมซึ่งเป็นกรรมการตรวจรับงานจ้างและพบการกระทำความผิดจึงจำเป็นต้องแจ้ง ความดำเนินคดีจำเลยทั้งสองถือได้ว่าเป็นร้องทุกข์โดยชอบแล้วนั้นเห็นว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 3 บัญญัติว่าบุคคลดังระบุในมาตรา 4 5 และ 6 มีอำนาจจัดการต่อไปนี้แทนผู้เสียหายตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆอนุมาตรา 1 ร้องทุกข์จุดจุด และมาตรา 5 บัญญัติว่าบุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้ จุดจุดวงเล็บเปิดอนุมาตรา 3 ผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งกระทำลงแก่นิติบุคคลนั้นจึงเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติถึงผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายที่เป็นนิติบุคคลไว้โดยเฉพาะว่าต้องเป็นผู้แทนนิติบุคคลนั้น การที่โจทก์รับว่านายกเทศมนตรีนครลำปางผู้แทนผู้เสียหายที่หนึ่งมิได้ร้องทุกข์คดีนี้ จึงต้องถือว่าไม่มีการร้องทุกข์ตามระเบียบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 121 วรรค 2 มีผลหาก การสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายและต้องห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 120 ส่วนที่โจทก์ยกข้อเท็จจริงขึ้นอ้างว่านายกเทศมนตรีนครลำปางซึ่งเป็นผู้แทนนิติบุคคลไม่ไร้ ต้องทุกข์เพราะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดกับจำเลยทั้งสองโจทก์ร่วมจึงจำเป็นต้องร้องทุกข์นั้นเห็นว่า โจทก์ร่วมไม่ใช่ผู้แทนของผู้เสียหายที่หนึ่งและเมื่อมีกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะดังกล่าวแล้ว หากการไม่ร้องทุกข์ก่อให้เกิดความเสียหายหรือนายกเทศมนตรีมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอย่างใด ก็ชอบที่จะมีการดำเนินคดีจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งต่างหาก และมิใช่ข้อที่จะใช้เป็นเหตุยกเว้นบทบัญญัติที่ว่าด้วยผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายที่หนึ่ง ตามที่โจทก์ฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ปัญหาข้อสุดท้ายตามที่โจทก์ฎีกาว่าศาลชั้นต้นรับฟังคำแถลงจากบุคคลอื่นที่มิใช่คู่ความในคดีแล้วเชื่อว่า ไม่มีการร้องทุกข์ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงกับมีคำสั่งงดสืบพยานโจทก์ เป็นการชอบด้วยวิธีพิจารณาแล้วหรือไม่เห็นว่าปรากฏตามรายงานกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นลงวันที่ 24 กันยายน 2555 ฉบับเวลา 14:30 น.ว่าในวันนัดสืบพยานโจทก์ศาลชั้นต้นได้สอบถามนายนิมิต ที่แสดงตัวเป็นนายกเทศมนตรีนครลำปางผู้เสียหายที่หนึ่งได้ความว่าผู้เสียหายที่หนึ่ง ไม่ได้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีนี้โจทก์แถลงว่าแม้ผู้เสียหายที่หนึ่งมิได้ร้องทุกข์ แต่โจทก์ร่วมซึ่งเป็นกรรมการตรวจรับงานจ้างเป็นผู้ร้องทุกข์ โดยไม่มีข้อโต้แย้งว่านายนิมิตมิได้เป็นผู้แทนผู้เสียหายที่หนึ่งซึ่งเป็นนิติบุคคลแต่อย่างใดดังนี้ เมื่อรับฟังได้ว่านายนิมิตเป็นนายกเทศมนตรีนครลำปางจึงต้องถือว่าเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายที่หนึ่งและเป็นผู้เกี่ยวข้องในคดีการที่ศาลชั้นต้นรับฟังคำแถลงอันเป็นข้อเท็จจริงเบื้องต้นและเห็นว่าเพียงพอที่จะวินิจฉัยคดีได้จึงให้งดสืบพยานโจทก์ และวินิจฉัยว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วที่ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกันพิพากษายืน